Okay, today I will study about I like spring because I like gardening. เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ season season เหมือนเดิมคือเรื่องของฤดูกาลเหมือนเดิมนะคะ Page fifty-four fifty-fourให้นักเรียนเปิดดูพร้อมพร้อมกับ teacher ไปด้วย โอเค นี่จะเป็นตัวอย่างบทสนทนานะคะ conversation ระหว่าง teacher and student student okay Teacher: What season do you like? What season do you like? Student: I like spring because I like planting flowers. Teacher: Me too. อ่ะ ระหว่างบทสนทนานี้นะคะ conversation นี้จะจะเป็นการสนทนาระหว่างครูกับนักเรียนนั่นเองนะคะ ครูถามว่า season แปลว่าฤดูกาลใช่ไหมคะ What season do you like? คุณชอบฤดูกาลไหนหรือฤดูกาลไหน คุณชอบฤดูกาลอะไรนั่นเอง คุณชอบฤดูอะไรอ่ะพูดง่ายๆนะ Student บอกว่า I like spring. I like spring. ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิ because เห็นไหมคะที่ teacher underline ไว้นะคะ because I like planting flower. I like planting flower ก็คือ เพราะว่าฉันน่ะชอบอะไรคะ ปลูกดอกไม้มาก teacher ก็เลยว่า me too ก็คืออ่าเหมือนกันกับ teacher เลย โอเค ที่เราไปดูที่สไลด์ถัดไปค่ะ Next slide. โอเค lesson lesson uh three exercise five match then listen, point and repeat นะคะ ให้จับคู่ จากนั้นให้อะไรคะ listen ก็คือฟัง point and repeat ให้ชี้แล้วก็ให้พูดตาม โอเค เรามาดูที่ picture one two picture eight นะคะ โดยที่ที่เราที่จะนำคำทั้งหลายเหล่านี้นะคะ vocabulary ทั้งหมด A B C D E F G and H ทั้งหมดจะเท่ากันกับ picture นะคะ ดูที่ picture one picture one ถ้าเราจะตอบจะเป็นรูปอะไร เดี๋ยวเราไปดูความหมายของแต่ละแต่ละ vocabulary กันก่อนว่า อ่านว่าอย่างไรและมีความหมายอย่างไร โอเค A summer summer ฤดูร้อน B catch catch แปลว่าจับ อ่ะ C spring spring ฤดูใบไม้ผลิ D gardening gardening ทำสวนนะคะ การทำสวนหรือการอ่าประมาณเนี่ยเกี่ยวกับทำสวนนี่แหละ E Swim swim ก็คือว่ายน้ำ F jump jump กระโดด G wet wet เปียก and H run run ก็คือวิ่ง ใช่ไหมคะ อ่ะโอเค เรามาดูเลยว่าที่ picture one จะ match กัน picture one นี่คือ นี่คือไหนคะที่จะ match กันได้คะ picture one match กันก็คือ อันนี้น่าจะเป็นฤดู spring อ่า picture one C picture two picture two เป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย summer A นะคะ answer A summer อ่า picture three picture three อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะเกี่ยวกับดอกไม้เนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับ โอเค น่าจะเป็นเกี่ยวกับ D นะคะ gardening gardening ก็คือการอะไรคะทำสวนนะคะ ปลูกนั่นปลูกนี่ โอเค picture four picture four แน่นอนเลยนะคะ answer E swim swim and picture five picture five answer H H run picture picture six picture six okay answer F jump and picture seven picture seven อันนี้น่าจะเป็น oh answer G wet wet and picture eight picture eight เหลือคำเดียวใช่ไหมคะ ก็คือ B cat ที่แปลว่าจับ โอเค ทีนี้เราไปดูอ่าอ่าที่บทเรียนชื่อแชทต่อนะคะ next โอเค อันนี้จะเป็น chit chat นะคะ chit chat คือการคุยกันนะคะคำว่าแชทนี่คือการคุยการสนทนานั่นเอง จะจะมีทั้งหมด one two three four ทั้งหมด four picture อ่ะดูซิว่ามันจะมีคำศัพท์อยู่สองคำศัพท์ทำไมถึงมีมาให้แบบนี้เหมือนกันอ่ะดูที่ตัวอย่างของ sentence นะคะ I like spring because I like gardening และทีนี้อีกคนนึงก็บอกว่า me too แปลว่าอะไรคะ ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิเพราะว่าฉันชอบอะไรคะทำสวน เพราะการทำสวนในฤดูนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโต มันเหมาะแก่การอ่าเพาะเหมาะแก่การปลูกใช่ไหมคะ เหมาะแก่การปลูกนะคะ โอเค next picture two ค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะใช้ประโยคตัวอย่างตามที่ picture one นะคะ picture one บอกว่า ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น I like summer I like summer because I อะไรคะ I like swimming ฉันชอบฤดูร้อน เพราะว่าฉันเนี่ยชอบอะไรคะ ว่ายน้ำนะคะ โอเค next Picture three, picture three, autumn, autumn ก็จะบอกว่า I like อะไรคะ I like autumn because because อ่า I like making pumpkin lantern อ่า โอเค ก็แปลว่าอะไรนะ ฉันชอบฤดูใบไม้ร่วง เพราะมันเป็นเทศกาลของอะไรคะ เหมือนกับเป็นเทศกาลของวันฮาโลวีนอ่ะ อ่า ฉันชอบที่จะทำตะเกียงอะไรคะ ตะเกียงที่เป็นเหมือนรูปหน้าต่างๆของเอาฟักทองทำนะคะ And the last picture four เปลี่ยนเป็น I like winter, I like winter because I like playing in the snow อ่าทีนี้ก็แปลว่าบอกว่า ฉันชอบฤดูหนาว เพราะว่าฉันนี่ชอบเล่นอะไรคะ ชอบเล่นหิมะนั่นเอง โอเคอ่ะทีนี้เราไปดูที่การบ้านกันต่อเลยนะคะ Homework, homework, next ให้นะคะ number one ฟังบทสนทนาและทบทวนบทเรียนวันนี้ที่ที่ teacher กำลังอัดในขณะนี้ โอเค number two เขียนคำศัพท์ใน exercise five, exercise five ก็คือทั้งหมดที่พาทำมาเมื่อกี้ลงสมุดนะคะ page fifty-four. And number three วาดภาพพร้อมเขียนประโยคใน exercise sixในกระดาษ เอ สี่ งงไหมคะ อ่าเดี๋ยว teacher จะไปอธิบายต่อไปหลังจากที่ teacher อัดเสร็จแล้วนะคะ โอเค ก็คือให้วาดภาพใน exercise sixนะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนประโยคตาม นั่นเองเขียนทั้งหมดแล้วก็วาดภาพ โอเค That's all for today. Bye bye. Thank you.